สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้บัสพาชม D-Max นะครับ ตัวล็อตพิเศษนะฮะ ไปชมกันครับ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนสตาร์ท คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ ไปฟังเสียงห้องเครื่องครับ ตัวถังสวยนะครับ คันนี้น็อตไม่ขยับเลย ไม่มีชนหนักแน่นอน เดิมหมดนะฮะ ฝาหน้าเดิมเม็ดอาร์ครบ ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมหมด คานหน้าเดิมนะฮะ รอยไม้ยังอยู่ เพจอยู่ครับ เดิมหมดครับ มาดูสันท้ายต่อครับ เม็ดอาร์ครบ ไม่มีสนิมนะฮะ อีกฝั่ง รถนี้ราคาพิเศษเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมช่วงล่างด้วย ครับ ก็สำหรับเจ้าตัว D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า S ตัว Space Cab ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ รวมจัดโอน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ราคาต่ำมากๆ ถูกที่สุดแล้วนะครับ รถมีประวัติครบทุกระยะนะครับ ดีลเลอร์จัดจำหน่าย รีบมาชมนะครับ